ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สวยคอนเซปต์เฮาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส แอนด์ เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับ มื้อนี้นะครับผมสิมาตรวจงานนะครับ ผมตัวนี้นะครับก็เป็นบ้านสามชั้นนะครับ ผม บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ผม เดี๋ยวผมสิมาตรวจ recheck งานนะครับ ผมว่ามีตรงใดที่ต้องได้แก้ไขแน่สินะครับพวกงานสี งานกระเบื้องงานไฟฟ้างานสุขภัณฑ์นี่สินะครับ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปตรวจงานให้เบิ่งนะครับ ผมครับมื้อนี้นะครับมากับ นี่ครับโฟร์แมนปอนะครับ ผมเดี๋ยวโฟร์แมนปอนะครับ มากับน้องคนนะครับ ผมเดี๋ยวสิพาน้องมา ตรวจงานบ้านหลังนี้นะครับ ผมนี่ครับมีสติกเกอร์มาพร้อมครับ ไปเลยครับ อ่ะเอาปอเริ่มต้นเลยตรวจงานสีก่อน เอางานสีกันก่อนเลย งานสีนะครับเอากับที่เบิ้งนะครับหัวงานความสะอาดพร้อมนะครับยัง ประมาณนี้นะครับ ประมาณพวกโคนเสาที่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะแปะสติกเกอร์ ให้ทีมงานให้เขามาแก้ไขที่นะครับ งานสีที่นะครับ งานสีนะครับ ไปมานะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นงานของงานสีนะครับ สีมันเปื้อนมันหยังทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ไล่ ปิดไล่แก้ไขนะครับ ผมตัวนี้นะครับ บนก็จะเป็นงานพวกเอ่อ ประมาณงานติดตั้งนะครับ ติดตั้งแล้วคล้ายๆว่ามันมีห้อยขูดห้อยหยังทีนะครับเราก็ต้องได้ เอ่อไล่เก็บงานสีไม้นะครับ ผมตัวนี้ครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าการติดตั้งนะครับกับว่าเป็นอย่างครับ เป็นเรื่องปกติของการ ก่อสร้างอยู่แล้วนะครับย่อมมี เอ่อเวลาที่ติดตั้งมันก็ต้องมีการลอกกันอย่างอยู่แล้วนะครับเราก็ไล่เก็บงานสีกันอีกที่นึงนะครับ นี่นะครับคือจังประมาณนี้นะครับโคนเสาเนาะนี่เนาะ เอ่อเบิ่งความสม่ำเสมอของ ของผิวจังซี่นะครับนี่ครับ นี่ก็ต้องได้แก้ไขนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ก็คือสีผิวมันบ่สม่ำเสมอกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ข่ายกับยังยังบ่เรียบร้อยสินะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ยังเป็นห้อยแปลงแล้วก็ความสม่ำเสมอสีกับบ่เท่ากันสินะครับ นี่ครับมาต้องได้ไล่ทาไม้นะครับ ผมตัวนี้นะครับแก้ไขไม้นะครับ นะครับสูงๆนะครับก็ให้น้องนะครับ ให้น้องขึ้นครับน้องยังหนุ่มอยู่ครับ <laughs> เออครับ ระวังเลยระวังเลย เออครับ แก้ไขนะครับ ผม แต่เป็นปกตินะครับ การติดตั้งงานก็ต้องมีรอยถลอกรอยอย่างนิดนึงครับ ซึ่งเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็บ้านทุกหลังนะครับที่เฮาสร้างนะครับเฮาก็จะมีการ recheck งานนะครับ recheck งานของทั้งเฮาเองนะครับ แล้วก็ ทั้งเฮากับลูกค้าพร้อมแล้วก็ลูกค้าก็ ตรวจในส่วนของลูกค้าได้อย่างนี้นะครับ ถ้าตรงไหนมีปัญหาก็ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอแจ้งเข้ามาสิครับเราก็สามารถแก้ไขให้ได้ครับบ่มีปัญหานะครับผมตัวนี้ ว่าทางเราก็จะมีทีมไล่เช็คของเราอีกที่หนึ่งอยู่แล้วครับ ยังไงก็งานก็ต้องออกมาแบบเรียบร้อยสมบูรณ์สวยงามสินะครับ นี่นะครับความบ่สม่ำเสมอของสีนะครับผมตัวนี้นะครับต้องได้แก้ไขนะครับผม เห็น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 เด่นชัดเลยนะครับนี่แก้ไขได้ครับ ครับในส่วนนี้ก็ทำความสะอาดตัว ตัวแผงหินนะครับ แล้วก็เคลือบล้างน้ำยาแล้วก็เคลือบหินอีกที่นึงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเหลือไล่เก็บสีนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงพวกนี้นะครับ ก็จะได้ไล่โป้แล้วก็ไล่แตงไล่เก็บสีนะครับนะครับท้ายเลยครับ ติดสติกเกอร์ไปเลย ตัวนี้นะครับเราเช็คระบบไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้นะไฟมาอยู่ที่สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเจ็ดนะครับ แต่ก็สองจุดก็คือโอเคครับ ระบบกาว เชื่อมถึงได้หมดนะครับ โอเคตัวนี้ได้นะครับ อ่าตัวนี้เราทำการช็อตตัด อ่าแสดงว่า ไฟฟ้าหลังนี้นะเวลาทำการช็อตก็คือมันตัดตัวการช็อตการดูดก็ทำงานนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ต่อไปเราจะมาเช็คตัวเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฮูดนะครับ เราทดสอบไฟนะครับถอดลม โอเคนะครับ ก็จะมาทดสอบ ทดสอบตัว เตาไฟฟ้านะครับ อ่าโอเคแสดงว่าปกตินะครับใช้ได้นะครับ ระบบไฟฟ้าโอเคนะครับ เลือกสองเตานะครับ รายงานโอเคครับผม ก็ หลักๆนะครับก็จะเป็น งานสีนะครับเก็บงานสีนะครับผมตัวนี้ ตามขอบนะครับ ครัวเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับผมตัวนี้ก็ได้เก็บงานสีได้ครับ นี่ครับ ได้ติดงานสีนะครับ จะเปื้อนเล็กน้อยก็แก้ไขได้ครับ นะครับชั้นล่างเราตรวจเรียบร้อยแล้วครับจะขึ้นไปชั้นบนนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับนี่ น้องไล่ตรวจไล่เช็คกันนะครับ อันนี้เป็นบันไดไม้นะครับราวเป็นราวสแตนเลสนะครับ ตรงเดินท่อก็จะเป็นท่อ อี เอ็ม พี นะครับนี่ครับ เดินนะครับ อันนี้จะเป็นรอยผนังทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโชว์แนวท่อทั้งหมดเลยครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับงานสีเราก็ตรวจเป็นทีละชั้นทีละสั้นไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจ ในหมวดของ พวกสุขภัณฑ์นะครับระบบน้ำนะครับ ก็ที่ เช็คเบิ้งนะครับว่าวาล์วหัวบอขอต่อสายฉีดสายน้ำดีที่เขากับชักโครกหัวบอสินะครับผม ต้องเบิ้งนะครับว่าน้ำเอ่อมาซึมมาจากไสสินะครับต้องไล่ไล่เช็คเบิ้งนะครับ เดี๋ยวให้น้องไล่เช็คเบิ้งนะครับตัวนี้ ต้องไล่เช็คเบิ้งนะครับ นี่ครับขึ้นมาเครื่องระเบียงชั้นสองนะครับผม ตอนนี้งานเก็บงานสีนะครับตามขอบวงกบนะครับ ตามขอบวงกบนะครับ มีรอยถลอกนะครับที่เขาติดตั้งตัวครอบคอนะครับ มีรอยถลอกรอยยังนะครับผม ให้น้องแปะสติกเกอร์ไว้นะครับ จะได้ให้สร้างขึ้นมาไล่แก้ไขตามที่เขาติดสติกเกอร์ไว้นะครับผม นะครับรอยนี่ครับรอย รอยขึ้นนะครับรอยเปื้อนรอยยังนะครับ นะครับ แต่มีส่วนพื้นนะครับส่วนพื้นที่อย่าแนวบนแล้วก็โป้ที่ไปอาจจะยังบริทางทีนะครับ จะได้มาไล่เก็บงานนะครับ นี่ครับ ในในห้องน้ำนะครับเขาก็จะ เปิดน้ำเทสเบิ้งนะครับขังน้ำเบิ้งนะครับ เทสเบิ้งนะครับว่า มันซึม รั่วบ่อนะครับตามสะดือนี่สินะครับ นี่ครับเช็คเบิ้งนะครับรั่วบ่รั่วนะครับน้ำซึมบ่ซึมนะครับ นี่นะครับ ที่จะเป็นพวก สายฉีดสายหยังนะครับ ปกตินะครับบรั่วบ่ซึมนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเป็นเซ็นเซอร์ป่ะ อ๋อเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เท้ากด ใส่เท้ากดเอา เดี๋ยวเช็คเบื้องต้นนะครับคือลูบเบื้องสีก็ได้ครับถ้าว่ามีน้ำซึมก็โอเคแล้วนะครับ เวลาที่เขาขันกอกเขานะครับถ้ามันมันนั่นก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้เดียวตามปกตินี่ครับ นี่ครับถ้าน้ำบ่มีซึมก็โอเคแล้วครับนี่แต่ว่าคันโอเค ปอปอย่างไปปิดเปิดไฟตรงนั้นเนาะ ตัวนี้ที่เป็นห้องน้ำเขาได้สองทางนะครับเขาเขาก็ต้องเช็คไฟนะครับ เปิดเปิด เปิดด้านนู้นแล้วครับเออเปิด ผมจะปิดด้านนี้นะครับ ปิดปุ๊บอ่าโอเค เปิดด้านนู้นนะครับ อ่าถ้าเปิดด้านนู้นได้ปิดด้านนี้ได้ก็สามารถเปิดด้านนู้นได้ก็โอเคครับผมมันที่เป็นสวิตช์สองทางนะครับ เปิดปิดได้สองทาง โอเคครับ ระบบไฟโอเคครับผม ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งติดประตูแล้วที่เขาก็ต้องได้มาเก็บตามขอบนะครับ เก็บสีนะครับเขายิงซิลิโคนไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้ไล่เก็บสีนะครับ นะครับผม ส่วนมากจะเป็นตามขอบอลูมิเนียมนะครับต้องได้เก็บงานสีกันนะครับนี่ครับติดตั้งแล้วก็จะมี รอยแตกรอยร้าวจักหน่อยนะครับเวลาที่เพิ่นเจาะเพิ่นหยังนะครับหรือ เวลาที่เพิ่นเก็บพวกงานสีแล้วมันจะจะเปื้อนนิดนึงเก็บซิลิโคนจะเปื้อนนิดนึงเขาก็ เดี๋ยวไล่เก็บงานสีกันอีกทีนึงนะครับ ก็ครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ ตรวจบ้านแล้วก็ recheck บ้านนะครับ หลักๆก็จะเป็นงานสีครับผม ส่วนงานระบบไฟก็โอเคครับผมส่วนงานระบบประปาก็ โอเคมีแบ่งสองสามจุดครับที่รั่วซึมนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณพวกงานสีนะครับ ที่บ่เรียบร้อยปานใดเพราะว่าเพิ่งติดตั้งพวกอุปกรณ์เป็นบางส่วนไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมกับน้องปอนะครับจะไป ตรวจ recheck งานบ้านหลังใดเดี๋ยวผมสิถ่าย เป็นคลิปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายครับที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ